คนิคเคล็ดลับนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้นะคะ เทคนิคเคล็ดลับที่คนส่วนมากไม่รู้ เอาไปใช้นะคะ คือเทคนิคการจัม จัมคืออะไร สวมการเป็นการได้การมีในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการ อารมณ์ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเสมือนหนึ่งว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว และคุณมีหน้าที่อะไร พอคุณจัมตัวเองไปได้แล้ว คุณมีหน้าที่แค่พาตัวเองกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบัน ณ ขณะ ขณะปัจจุบันคุณทำอะไรอยู่ หน้าที่ของคุณคือสนุก enjoy มีความสุข แล้วก็ไม่ต้องไปหวังไปห่วงไปกังวล ว่าเมื่อไหร่จะถึง เพราะคุณได้จัมตัวเองไปถึงวันที่มันสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้ว หน้าที่คือ